วันนี้นะครับเราจะมากินปิ้งย่างเกาหลีกันนะครับ ย่านเสนานิคมแยกวังหินนะฮะ ร้านนี้เลยนะครับ ร้านนานาลี ร้านจะเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ บุฟเฟ่จะมี สอง ราคานะครับ มี สามสองเก้า กับ สามห้าเก้า นะครับ ก็คือ สามห้าเก้า นี่คือจะเพิ่มหมูไก่เนื้อ มีเนื้อเพิ่มขึ้นมาให้นะฮะ จานนี้เป็นปลาหมึกผัดพริกเผานะครับ ดูสีสันสิครับ น่าทานมาก ตัวน้ำจิ้มนะครับ จะมีให้เลือกอยู่ สาม แบบนะครับ ในส่วนตัวนี้คือชอบอันกลางมากที่สุดนะฮะ นี่ครับ ตัวเตาปิ้งย่างนะครับ จะมีถาดอยู่ สาม หลุมนะครับ ก็คือมีชีสกับไข่ตุ๋นไว้นะฮะ จานนี้นะครับ เป็นผักดองต่างๆนะครับ แนะนำนี่เลยครับ หมูหมักซอสเกาหลีนะฮะ อย่าลืมสั่งชาเกาหลีเย็นด้วยนะ